วันนี้เรามา test ระบบรถอัดฟางกันอยู่ที่บ้านสวนเมี่ยงครับผม อำเภอชาติการจังหวัด พิษณุโลกนะครับผม ตัวนี้เป็น คูโบต้า Limited Edition 5018 ปี 5018 SP นะครับผม รุ่นนี้มีแค่1,000 คันในประเทศไทยครับผม นี่เป็นสี metallic ครับผม Limited Edition เหมาะกับ Massey124 ครับผมนะ นี่เป็นงานจากฟางทองแทรคเตอร์นะครับผม ถ้าใครสนใจเครื่องอัดฟางนะครับ มีให้เลือกมากกว่า100ตัวนะครับผม สาขาใหญ่ตั้งอยู่ที่บ้านนาคตตำบลบุแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สาขา2ก็อยู่ที่แยกบ้านไทยเจริญนะครับผมอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ตัวนี้เป็นคูโบต้ารุ่นพิเศษนะครับผมมี1,000 คันในประเทศไทยครับผม พิษณุโลกนี่รู้สึกว่าจะมี 3-4 คันนะครับผม สีเมทัลลิกครับผม เป็นสีพิเศษ เนี่ยผมเป็นงานจริงครับผมจากฟางทองแทรคเตอร์ครับผม ใครบอกป้ายขาวช้านี่ดูได้เลยครับผม นี่ตัวนี้เป็น124ป้ายขาวครับผม เนี่ยผมเป็นบรรยากาศที่ ชาติการนะครับผม จังหวัดพิษณุโลก ตรงนี้ก็จะมีแต่ป่าแต่เขาครับผมนะ นี่ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม อัดจริงส่งจริงสอนจริงมีดูแลหลังการขายให้ครับผม นี่เราอัดอยู่ในหุบเขาเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นสีพิเศษของคูโบต้าเขาเลยครับผม เมทัลลิก รุ่น Edited Audition ครับผม 5018 SP อัดจริงส่งจริงสอนจริงมีดูแลหลังการขายให้ครับผมจากฟางทองแทรคเตอร์ครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 083 316 0978 ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของเราครับผม วันนี้ดูวิวรอบๆกันครับผม กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเขากันนะครับผม ดูแลไม่ทั่วถึงก็ต้องขออภัยไปด้วยครับ นี่มีรถมาเตรียมเข็นนะครับ สวัสดีครับ